รู้สึกไหมว่าโลกร้อนขึ้นมาก ใครเป็นสายเดินป่าต้องฟังเลย วันนี้ Krungthai-AXA Life และ Go Green Girl ชวนมาคุยเรื่องไฟป่ากับภาวะโลกร้อน รู้ไหมว่าก๊าซเรือนกระจกมาจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และภาวะโลกร้อนนี่แหละที่ทำให้ไฟป่ารุนแรงมากขึ้นทุกๆปี ซึ่งค่าเฉลี่ยความร้อนของโลกปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหก องศาเซลเซียส และไฟป่าเองก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นทั่วโลกถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในอีก ห้า ปีข้างหน้าเพราะภาวะโลกร้อน โดยคลื่นความร้อนที่แผดเผาเป็นตัวเลขให้ไฟป่าลุกลาม รุนแรงและเผาไหม้นานขึ้น สร้างความเสียหายได้มากกว่าเดิมอีก เมื่อเกิดไฟป่า การเผาไหม้จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ แน่นอนว่าทำให้โลกร้อนกว่าเดิมอีก และควันจากไฟป่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวการที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า และแก๊สพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราที่เราเจอกันในทุกวันนี้ ก่อนโลกจะพังไปมากกว่านี้ มาช่วยกันเถอะ ทำได้หลายวิธีเลยอย่างที่พวกเรารู้กัน แต่วิธีที่อยากแนะนำที่สุดตอนนี้ก็คือการปลูกต้นไม้ คือได้ทั้งลดโลกร้อน เพิ่มพื้นที่สีเขียวที่พวกเราเสียไป เพื่อให้อากาศที่สำคัญที่สุดของพวกเราดีขึ้น เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลย KnowYouCan ค่ะ